สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ คลิปนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ด้านวัตถุมงคลร่วมกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สามร้อยแปดสิบแปด ขอนำเสนอพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลเล็ก จากภาพที่ท่านเห็นครับมีด้านหน้าองค์พระ แล้วก็จะมี แผ่นกระดาษนะฮะที่เป็นข้อมูล และท้ายสุดครับเป็นลักษณะของด้านหลังองค์พระครับ นี่คือพระขุนแผนพิมพ์เล็กนะฮะพิมพ์ทรงพลเล็ก ออกที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ มาดูข้อมูลของวัตถุมงคลกันครับพระขุนแผน องค์นี้นะครับด้านหน้าเป็นพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลเล็กนะครับ ด้านหลังมีลักษณะเรียบ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับในเรียกว่ารุ่นยุทธหัตถี สี่หนึ่งสี่ จัดสร้างโดยนายทรงพลที่มาศาสตร์นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีในช่วงเวลา สองพัน ปีนะฮะ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่มาของข้อมูลครับจากหนังสือวัตถุมงคลพระเครื่องเมืองสุพรรณบุรี เดี๋ยวไปดูของจริงกันครับ ผมได้นำวัตถุมงคลมาให้ศึกษาโดยของจริงครับ นี่คือแผ่นกระดาษด้านหน้านะครับ ที่มีข้อมูลรายละเอียดที่ผมกล่าวถึงไป ส่วนด้านหลังตัวนี้นะครับ ก็จะมีคาถาอักขระต่างๆนะฮะให้ได้ท่องกัน มาดูองค์พระของจริงนะครับที่ผมได้นำออกมานะครับ ให้ท่านได้เห็นนะครับ นี่คือลักษณะของจริงนะครับ ด้านหน้านะฮะเป็นพิมพ์ทรงพลเล็กนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเรียบนะครับ แล้วก็มีการต่อโค้ดนะฮะ สี่หนึ่งสี่ ครับ ต่อโค้ด นะครับ เป็นเนื้อดิน นะครับ เนื้อดินเผานะครับ นี่คือพระขุนแผนพิมพ์ทรงพลเล็ก จังหวัดสุพรรณบุรีครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ